อืม <coughs> โอเคให้ลำพักกันสวัสดี ก็ก็สวัสดีน้องทุกคน เข้ามาดูกันว่าเออขึ้นก่อนนะแป๊บนึง <laughs> ก็ อืม เออ ยังไม่มืดนะ ว่า ผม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 เอิม เอาช่างช่างช่างมันช่างมัน เสียงเสียงเสียงดังกันหรือเปล่าเออไม่ดังไม่ดัง <coughs> นี่คือที่ฟอร์ม อี พี ที่หก ก็จะมาทำ ฟาร์มสัตว์ฟาร์มเออฟาร์มอะไรมาละ นี่มา ตก ปลา ช่างมัน ผม ก็จะทำการ ปึ๊บ โป๊ะปะโป๊ะชึบ หาอ่านมาให้เยอะแค่นั้นแหละ หาอ่านมาให้เจอ เออว่าเองไม่เจอหรอก เล่นเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเองเจอคือเองเทพ <laughs> ก็ ผม ก็เมื่อสวัสดี โอ้ครับสวัสดีด้วย อืม เพื่อ ทำไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่อ ทำเฮ้ยดูแพท อืม ว่าคลิปแล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยพี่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 ลดเสียงเกมลงหน่อยนะเสียงดังเกิน ก็ได้ครับผม ทำการลดเสียงลงละ มองหน้าทำไมน้องไก่ อยากโดนสุดยอดเลยน้องสุดยอดสุดยอด ส่งมัวซีมัวใส่ไข่โอ้ยเนาะ โอเคน้องแก โอเคเฮ้ยฟางสองอันพอดี เรียบร้อยครับโดนสุดยอดแน่นอน สุดยอดกันเลยเพื่อนเฮ้ยน้องบัวไม่ต้องต้องห่วงนะเองก็ได้สุดยอดหรอก เดี๋ยวพี่ก็ทำกันเฮ้ยเฮ้ย ก็ว่าโอ้ผมเสียใจมากเลยแบบเฮ้ยผมเสียใจนะแบบอยู่ดีมาแบบด่าผมอะเฮ้ยมาบอกว่าเฮ้ยด่ากูดีแบบนี้อะไรอะ แบบโอ้ผมแบบฮะ เหมือนแบบมันมัน เป็นบ้าอะไรอะ เขาเป็นบ้าอะไรครับ อยู่ดีๆมาด่าผม ใจ คงขาดความรักพ่อแม่มั้ง ฮิเกือบน้องเล่น เล่นลูกพ่ออะหยอกหยอกหยอกลูกพ่อ ครับผมเพิ่ม ช่างมัน กี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอิ่ม เมื่อกี้ยังเช่าอยู่นะ มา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 เมื่อกี้ยังเช่าอยู่ พระอาทิตย์สวยงามสุด ปุ๊บ อืมโอเคผมแคปภาพหน้าจอมา เฮ้ยนอน ขอโทษทีด้วยที่ผมเล่นโดยแบบนี้ตลอดคือแบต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 มัน ใช่ยี่สิบเจ็ดอยู่ อืม ก็เล่นเดี๋ยวพอ เออสี่นาทีห้านาทีพอเลย พอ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  กว่า นี่เพื่อนตรงนี้ ยังทำไม่เสร็จผมจะทำให้เสร็จนะ นะครับเอ้ากดผิด โอ้ ผู้ติดตามถ้าทุกคนพูดผมผู้ติดตามผมถึงหนึ่งร้อย ผม จะมาเปิดหน้า ให้ทุกคนดู <laughs> คงไม่กล้าตามถึงหนึ่งร้อยหรอก <laughs> ใกล้เปิดหน้าให้ทุกเจ้าดูเลย ใช่ใช่เปิดเปิดให้ทุกคนดู เปิดให้ดูจริงๆนะ ก็เอ๊ะกว่าอยู่นะกว่ากว่าแบตหมดอะ ดับเครื่องดับเลย เลยต้องเปิดดูแบบนี้เพราะ โทรศัพท์ผมมันหน่วงเกิน ไม่ไหวละ อืมต้องเออถ้าผมมีโอกาสนะผมหาซื้อเครื่องใหม่เลย ใช่ใช่ซื้อเครื่องใหม่เครื่องใหม่มา พอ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  ตกปลาตกปลาตกปลา ทีนี้ เออผมตกเอาเอามา อืมตกเอาเอามา ดึงดึงดึง ดึง อืม เด็กแม่งเลย ไม่ หน่วงจุงกระเบย ไม่ต้องตัวละปลา อืม เหลืองเจริญ คลิปนี้มีเหลืองอ่ะ ไม่แล้วว่าพูดเลยนะ ปุ๊บเอาใหม่ โอเคผมก็ นี่คือทำฟาร์มเพิ่มใช่ไหม ไม่สนอะไรละ คือตอนนี้คือทำฟาร์มไปอย่างเดียวเลย ลง dungeon เหรออืมเฮ้ยสร้างบ้านให้ใหญ่ขึ้นเปล่า เดี๋ยว ผมอยากสร้างสร้างบ้านใหญ่ขึ้น ขยายขยายเออเอาตรงนี้เปล่า ไม่ดีกว่า <laughs> ขอโทษทีลง dungeon ต่อดีกว่าหรือเปล่าหรือไม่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 ไปแล้ว กว่า เบอร์เสียง ไม่ไม่ดังนะพูดไม่ดัง ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขอขอโทษคุณหรือตัดพูดดีๆที่พูดใหม่ ว่าให้โอกาสพูดใหม่นะคุณหรือตัดนะ พูดใหม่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  อ่าขุดครับ ผมนี่ฮะ ตัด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 พูดเลย <laughs> แกล้งคุณดูเฉยๆนะ เออ ผม ผมก็ปุกกะเสถียรที่ผมมาระเบิดว่างคงทุกเมื่อนะ เราจะมาทำห้องใต้ดินกันนะ ใช่ใช่วันนี้ผมจะมาทำห้องใต้ดิน อี พี นี้จะทำห้องใต้ดิน นะ เฮ้ๆขุดตรงนี้เลย ไม่ไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊บ เนี่ย จีเนียสปลาย อาฆาตเคียนเพื่อนไม่ใช่จีเนียสเพื่อน เชื่ออิงเชื่อพี่ดิพลังความอาฆาตแค้น ผมจะงับรูตุดคุณ ว่าเป็นไรวะกับการเรียนขึ้นเลื่อนลงโทรศัพท์ เพราะสงสัยโทรศัพท์มันหวังเกินครับ อย่าแค่สิบม้วนก็พอละเองเนี่ย ทำแค่หกก็พอ ปึ๊บ สอง ปึ๊บ วะตอนนี้อืม อืม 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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคผมปัจจัยห้องใต้ดินนะ ครับ นี่ แรง ฮึบ พอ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  ปั๊บ อ่ะ ก็ อืม ขยายขยายพื้น พื้นผิว ความจริง ฮึบ ฮึ ได้ละ ลง ฮึบ อืมขึ้นไปดีกว่า อ่าถอดก่อนถอดถอดถอด ถอดจ้าพวกกูมาหาลูกแล้ว ต้องไปตัดไม้ว่ะ จะแบบ สนใจอย่างยิ่งเลย ว่า อืมจะหาวิธีหาอ่านมานะ หามาไม่ได้กูไม่ขับมาละ ไม่ขับมาละเออง่ายๆคือไม่ขับละ ขับหรือขี่วะ ขับรถเพื่อนขับรถว่าผมบอกพี่ชาย พอไปอาบน้ำจะพอผมพอเจอพอไปเจอเราขีดได้ครับ นะผมบอกว่าเรากดเบิบมาได้แล้วครับครับ นี่กูได้ ชิป ทำไมผมเอ่อ อีกคลิปนี้นะผมถ่ายอะแต่เขามาดูผมอะ ผมอยากถามเขาเลยว่า เฮ้ยเองเองขาดความอบอุ่นจากพ่อแม่หรือไงมาด่าผม อืมแล้วทำคลิปด้วยนะลงช่องตัวเอง ว่าผมบ้าเออ อะไรวะ สงสัยแบบขาดความอบอุ่นจากพ่อแม่แล้วมั้ง อยากออกช่องผมก็บอก บอกดีๆ เนาะนอกแกอ้าวเฮ้ยหนีเหรอมึงเองหนีเหรอ ใช่พี่ผมเออผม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 หนีนะเฮ้ยมาละเพื่อนกูตายชิงละเออไปแล้ว รถจะให้เยินแป๊บไงปุ๊บไปเออ ไม่ ให้มันฆ่าตัวเออผมลามานะจ๊ะนะจ๊ะ วังขึ้นละมาป้าง เออไม่ขึ้นหรอกไอ้หนุ่ม ก็ผม อี พี นี้ก็จะไปทำห้องใต้ดินนะ เฮ้ห้องใต้ดิน ในจัง เฮ้ ก็ว่าเจอลูกเขียนวะใคร เองนั่นแหละลูกจิต บังเจอลูกจิตว่า ว่าผมผมเจอลูกจิตว่าช่วยผมด้วย ลูกจิตจะมาเลยตูดผม อย่าตูดเองละไอ้หนุ่ม เลยนะครับ เราก็ทำห้องใต้ดินนะ เนี่ย เนี่ย การทำห้องใต้ดิน พอพอพอ นี่ ก็เอ่อ อะไร ก็ อี พี นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ ช่างมันถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ <laughs> คิดดีป่ะ ไปแล้วครับ